ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนขอ,ของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี และก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ปล่อยวางให้หมดเลยแล้วก็รวมใจกลับเขา้าไปสู่ภายในให้ใจหยุดนิ่งนนุ่มนม,นมที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับทิ่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือทำใจให้หยุดนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆและการนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมานบุญไหนที่ทำให้เราเริ่มเราก็นึกถึงบุญนั้นก่อนให้นึกอย่างเบาๆบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็น ถ้าเรานึกถึงบุญได้บุญที่ทำให้เราปลื้มได้ถ้านึกแล้วปลื้มอะไรแล้วก็บุญนี้ก็จะไปดึงดูดบุญต่างๆที่เราทําผ่านมาทั้งทานทาั้งศีลทั้งภาวนาเปต้น ที่เราลืมไปแล้วนะทัทางบุญทอดกระถิ้นทอดปลาปาสร้างวัดวารามตักบอดหรือบุญสงเคราะห์โลกสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลช่วยเหลือคนตกทุกข์ยากอะไรอย่างนั้นเป็นต้นซึ่งเราทำผ่านมาแต่งเยอะแยะ แต่บางทีเราลืมไปนึกไม่ออกบุญต่างๆเหล่านี้บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ทั้งทางโลกทางธรรมในปัจจุบันในชาตินี้เนี่ยก็จะถูกดึงดูดให้มารวมกันรวมถึงจะไปดึงบุญเก่า ที่เราทำผ่านมาในภพชาติในอดีตท,ที่เราเวียนว่ายตตยเกิดสร้างบารมีกันมาในทำนองเดียวกันทุกๆุกบุตรเหล่านั้นก็จะถูกดึงดูดมามารวมเป็นดวงบุญใสๆ บังเกิดขึ้นในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างง่ายง่ายซึ่งจะทำให้จิตใจระเบิกบานแช่มชื่นมีความรู้สึกโลร่งโล่โลงเบาสบายตัวขยา แล้วก็าหายไปเลยเลื่อมไปกับบรรยากาศอย่างน้อยข้างในก็จะเป็นโปร่งกลวงอยู่ภายในโลง่ลงว่าง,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 งเหมือนอยู่กลางอวกา,าศโล่ง ใจของเราจะไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไปหยุดเองเลยเคลื่อนก็นไปสู่ภายในอย่างง่ายงเง่ยถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆ้าใจจะคุ้นเคย กับการอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วก็เคลื่อนก็ไปสู่ภายในอย่างง่ายงกลางที่ลงโลวงวางอย่างเบาสบายกายเบาใจเบามีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใจจะกึ่งเคลียงใสใสบริสุทธิ์ความสุขก็จะค่อยๆทยอยเกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยซึ่งทำให้ใจของเรานิ่งเพิ่มขึ้นอย่างนุ่มๆเบาๆสบา,บาสยๆแล้วก็เคลื่อนต่อไป เป็นแนวดิ่งลราไปตรงกลางแต่จะขยายความรู้สึกไปรอบทัวทุกทิศทุกทางยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่มีหยุดยั้งเลยแสงสว่างภายในก็จะค่อยๆเกิดขึ้น จากฟ้าสังสางก็ค่อยๆสาว,ว่างขึ้นแจ้งขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั้งสาว,ว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเมื่อเรายืนกลางแจ้งในยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย,ย็นสบาย เหมือนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์วันเพ็ญเลยยิ่งกว่านี้จะเคลื่อนไปอย่างเงยเงยอย่างสบายสบายดวงใสใสก็จะเกิดขึ้นทำดวงแรกก็จะปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสใสอย่างเล็กข,ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางข,าขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ข,ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ ใจก็จะยิ่งนิ่งนั่นเพราะทำดวงแรกที่มานี้นะ่ะมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนจะค่อยๆจะยอยเกิดขึ้นเป็นความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอในการเวลาที่ผ่านมานะ มันจะเป็นความสุขความบริสุทธิ์ความสว่างความสง,งบภาพก็จะเกิดขึ้นใจก็จะนิ่งในกลางภาพภาพดวงใสๆใสจะอยากนิ่งนิ่งนมนม เบาๆสบายสยผ่านกลางดวงเข้าไปเองสลรธรรมถูกส่วนทําเป็นนะจ๊ะจะเคลื่อนเข้าไปเองเลยอย่างง่ายๆกลางดวงกลางกายกลางองค์พระใสๆ ที่ผุดผ่านกลางกายขึ้นมาเองเราแค่ดูใจใจนิ่งๆนุน่มๆอย่างเบาๆสบายๆไม่ต้องทำอะไรเลยมีอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปก็เรื่อยๆ อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิน้นนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายๆใจก็จะใสๆเย็นๆตั้งนุง่มๆนะลูกนะตั้งผ่อนกลาย ต้องใจเย็นเย็นอย่าไปเน้นภาพอย่าไปเคลนภาพให้นิง่งนนุ่มนุมเบาเบาสบายสบายใจจะหยุดนิ่งแน่นถูกส่วนไปเองความสุขความบริสุทธิ์ดังกล่าวนั่นแหละก็จะมา มาเองมาพร้อมกันใจก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆความรู้สึกที่ร่างกายคําหมดไปแล้วเหมือนอยู่กลางที่โล่งๆผองวอง่าง,วงางกลางดวงกลางกายกลางองค์พระองค์พระในองค์พระไปเรื่อยๆเ,เราก็แค่นิ่งๆอย่างเดียว นิ่งไปเรื่อยๆอ,อย่างสบายๆฝึกตรงนี้ให้ชำนาญไอ้คลอกตั้งทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำจนชำนาญทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ใจของเราก็จะมีแต่ความสุขความบริสุทธิ์ซึ่งจะขยายมาสูรบบรสาราา่ระบบประสาทร่างกายระบบประสาทกล้ามเนื้อของร่างกายเราให้ร่างกายเราสดชื่นแจ่มใสสว่างสวัย ไดฝึกตรงนี้ให้จำนานนะจะฝึกให้คล่องให้จำนานพอจำนานแล้วเราก็มาศึกษาวิชาของพระสัมมอสมุจเจ้าเช่นวิชาสามปบเพนิวาสา,านุสติยากร,ระลึกชาตโทนหลัง จตัปรปัตยาการเป็นบ่ายแต่เกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายพบภูมิต่างๆกฎแห่งกรรมแรงต่างแล้วนั้นเป็นต้นอาสตวัคยายนวิชาที่จะทำให้เราดับกิเ,เลสได้ดับทุกข์ได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปโดยมี ฐานใจที่หยุดนิ่งๆนุน่มๆอ,อย่างนี้แหละทั้งทำให้ได้ตลอดเวลาให้คล่องไห้ชำนาในชัดใสแจ่มตลอดเลยใจหยุดนิ่งแอบระดียวเดียวเห็นแสงสว่างมันเกิดขึ้นไปดณหลวงโู่ พระผู้ปราบมา่าพระมงคลเทริญณีสัดจันทัสรูท่านก็ได้ดดก,ดกล่าวว่าได้อาน,นิสงส์มากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างสาราการประเรียนเสียอีกเพราะว่าทางบรารมีเหล่านั้นเป็นเพียงส่งผลแค่ให้เราไปสุขในการเวียนว่ายแต่เกิด ในการมาวจรแต่สุขที่หยุดนิ่งแสงสว่างเกิดขึ้นอนิสงคนี้จะทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานพญา,ยานาอนิสงก็จะได้มากกว่าได้ประโยชน์มากกว่าแต่ใน,นเราก็ฝึกหยุดฝึกนึ่งนี่เรื่อยไปเลยก่อนที่ เราจะสร้างหมหาธารมบามีกันต่อไปต้องกลั่นใจให้ใสใสโดยหยุด,ดยนิ่งอย่งดังกล่าวนี้เลยจ้ะใจของเราจะได้ใสสะาบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นปัชนะรองรับบุญใหญ่กันต่อไปต่างคนต่างนั่งกันไปเยีบยบบนะจ้ะ